ชื่อว่าเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นนักธุรกิจออนไลน์มือฉมังบน TikTok นะคะ จะเป็นการตั้งแต่ปูพื้นฐานเนาะเรื่องของการตั้งค่าช่องให้มันเหมาะสม แล้วก็เรื่องของอัลกอริทึมนะคะ การทำงานของ เอ ไอ ใน TikTok ค่ะ ว่าเขาทำงานแบบไหน รวมไปถึงสินค้าที่เหมาะกับการทำการขายบน TikTok เช่น สินค้าหมวดสีเขียวเนาะสินค้าหมวดสีเขียวมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำธุรกิจได้นะคะ แบบอิสระหน่อย ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad หรือว่าเอาไปใส่ในตะกร้านะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นสินค้าในกลุ่มสีเขียวที่ครูเฟิร์นแบ่งเองเนาะส่วนสินค้าในกลุ่มสีส้มนะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่เราสามารถทำการตลาดใน TikTok ได้นะคะ อาทิเช่น เราอาจจะทำเป็นลักษณะของการ tie-in นะคะ เพราะสินค้าบางตัวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะยิง ad ได้ หรือไม่สามารถที่จะเอาใส่ตะกร้า TikTok Shop ได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าจากสถิติที่ครูเฟิร์นรวบรวมมาให้นะคะ สินค้าประเภทไหนที่มันเหมาะกับการทำการตลาดใน TikTok เนี่ยนะคะ เราจะได้เรียนเนาะ